สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube อุ้มรู้ทันดวงนะคะ ฝากกด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งไว้ด้วยนะคะ เผื่อมีคลิปใหม่ๆจะได้แจ้งเตือนแล้วคุณก็จะได้รับชมนะคะ เป็นคนแรกๆนะคะ วันนี้นะคะก่อนที่จะไปเข้าเนื้อหานะคะ ความสำคัญหรือว่าเคล็ดลับเล็กๆน้อยๆเกี่ยวกับการดำเนินชีวิตหรือว่าการประกอบธุรกิจในการเลือกคบคนนะคะ ฝากไว้ด้วยสำหรับการดูดวง อุ้มรับดูดวงนะคะไพ่ยิปซีทาโร่นะคะก็คือมีความแม่นนะคะเจ็ดสิบ ให้อยู่ที่ห้าสิบแล้วก็ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะไม่อยากให้ใครนะคะไปมุ่งเกี่ยวเรื่องของการดูดวงมากแต่ว่าถ้าหากว่าดูดวงแบบวันเดือนปีเกิดนะคะมันคือ revision มันคือสิ่งที่เขาสแตมป์มาเลยว่าเฮ้ยคุณเกิดมาเพื่อที่จะได้รับสิ่งนี้ คุณเกิดมาเพื่อที่จะต้องเจอสิ่งนี้คุณคุณต้องเป็นแบบนี้ซ้ายขวาแบบนี้มันคือลายแทงมันคือลายแทงวันเดือนปีเกิดมันคือลายแทงเส้นทางนะคะที่จะบ่งบอกว่าเราจะต้องเจออะไรบ้างนะคะแต่ว่าไม่ได้หมายความว่าเราจะต้องเจอแบบนั้น ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะถ้าเรามีบุญบารมีที่มากพอเราจะอยู่เหนือดวงถ้าหากว่าเรามีกรรมนะคะที่มากพอนะคะเราก็จะยิ่งเลวร้ายแล้วก็ตกนรกอยู่ในห้วงเหวลึกนะคะมากกว่าเส้นทางลายแทงที่เขามีมาให้นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่เราจะต้องทำนะคะมันมันมันแน่ๆอยู่แล้วนะคะเราต้องทำดีถ้าเราอยากให้ชีวิตเปลี่ยนแต่ถ้าเกิดว่าคุณอยากตกนรกคุณอยากเลวร้ายขอให้คุณทำเลวไปเรื่อยๆนะคะนั่นแหละคุณได้รับ ความทุกข์แล้วก็ได้ตกนรกแน่ๆเลยนะคะ แอดไลน์นะคะต้องการดูดวงนะคะ A ขีด เอ็ม แปดเก้าแปดเก้า แอดไลน์นัดดูดวงตั้งแต่สี่โมงเช้านะคะสิบโมงนะคะจนถึงเที่ยงคืนทุกวันนะคะก็โอนเพื่อที่จะจองคิวนะคะแอดไลน์เลยนะคะวันเดือนปีเกิดเนี่ยมันสามารถบอกอะไรได้เด่นชัดมากๆเลยนะคะว่าคนนี้เริ่มต้นยังไงแล้วจุดจบยังไงเริ่มต้นยังไงแล้วก็จุดจบยังไงแล้วคุณจะต้องเจอความรักแบบไหนนะคะเป็นคู่กรรมคู่เวรคู่มรณะคู่หายนะอะไรทุกอย่างสามารถบอกได้จนถึงเรื่องของธุรกิจอะไรต่างๆนะคะนั่นแหละค่ะมันสามารถบ่งชี้ได้นะคะทีนี้เนี่ย รายละเอียดนะคะมันอยู่ที่ วิธีการแล้วก็การกระทำของเรานะคะวันนี้อุ้มจะพูดถึงเรื่องของความรักการใส่ใจไม่ว่าจะเป็นเรื่องของธุรกิจด้วยเหมือนกันนะคะ เช่นนะคะสมมุติว่าเราปลูกต้นไม้นะคะไว้สักหนึ่งต้น เราปลูกต้นไม้ถ้าเรามีความรู้ที่มากพอนะคะไม่ว่าจะเป็นการเตรียมดินนะคะไปศึกษาว่าต้นไม้ต้นนี้ชอบอะไรชอบน้ำประมาณไหนกี่วันรดน้ำทีหนึ่ง ให้ปุ๋ยอะไรเพื่อที่จะเสริมใบหรือว่าต้นไม้ต้นนี้ที่เราปลูกเนี่ยต้องเตรียมดินยังไงต้องอยู่ในกระถางขนาดไหนถ้าเรามีความรู้ที่มากพอเราจะเห็นนะคะตามร้านต้นไม้อะทำไมเขาถึงปลูกต้นไม้ได้งอกงามทำไมลายมันถึงได้ออกมาชัดจังนั่นหมายความว่าเขาได้ไปศึกษานะคะเรื่องของการใส่ปุ๋ยเฮ้ยปุ๋ยชนิดนี้นะคะสามารถเพิ่มสีเพิ่มเส้นเพิ่มลายเพิ่มก้านเพิ่มขนาดของใบ ขนาดของลำต้นความอวบความสูง การที่จะทำให้ต้นไม้เตี้ยทำยังไง การที่จะทำให้ต้นไม้สูงนั้นทำยังไง มีวิธีการบล็อกต้นไม้ไหม มีวิธีการ ทำให้ใบเนี่ยมันแผ่ขยายหรือเปล่า นั่นหมายความว่าเขารู้เลยว่าสารอาหารไม่ว่าจะเป็นอะไรนะโพแทสเซียม ธาตุอะไรธาตุเหล็กธาตุอะไรต่างๆนะที่มันที่ต้นไม้ต้องการเขารู้แล้วก็เอาไปเสริมในสิ่งที่ถูกที่ควร เพราะว่าคนที่เรามีความรู้มากๆคือมันมีความชัดเจน มันมีความคำว่ารู้มากๆเนี่ยคือแบบมันรู้จริงๆอ่ะรู้ไปถึงแบบรากเปลือกไม้อะไรประมาณนี้นะคะ มันก็เลยทำให้ต้นไม้นั้นนะคะมันงอกงามและก็อยู่ในรูปแบบฉบับของคนปลูกได้ เพราะว่าเขารู้มีความรู้และสามารถ control ต้นไม้ได้โอเคปะนะคะแล้วทีนี้เนี่ยมารวมอ่ะแยกมาที่เรื่องของคนนะคะเมื่อไหร่ที่เราศึกษาคนนะคะและสามารถเรียนรู้นิสัยคนเรียนรู้การเจริญเติบโตเรียนรู้จิตใจคนว่าคนนี้ชอบแบบนี้คนนี้มีกิริยาแบบนี้คนนี้ชอบกินอันนี้แล้วก็เป็นการรู้ใจรู้ใจรู้อารมณ์รู้ทุกๆอย่างในชีวิตเขาเนี่ยค่ะเราก็จะตอบโจทย์และทำให้สิ่งสิ่งนั้นนะคะมันสามารถเขาเรียกว่าผิวสวยมีปฏิกิริยาตอบโต้กลับมาก็คือถูกใจ ยิ้มแย้มสดใส และสุดท้ายเนี่ยมันบ่งบอกได้ว่าคนคนนั้นน่ะได้รับการตอบรับที่ดีการส่งเสริมที่ดีการเติมเต็มที่ดีอ่ะมันทำให้เขามีความสุขมันทำให้เขามีรอยยิ้มมันทำให้เขาแบบอยู่กับคนคนที่แบบเฮ้ยมันมันอยากอยู่กับคนคนนี้นะคะก็เหมือนกับต้นไม้ทำไมอยู่กับอีกคนนึงทำไมดูแห้งทำไมดูแบบตายใบเหี่ยวอ่าเขาเรียกว่ายอดไม่โตเลี้ยงแล้วแคะแล้วก็สูงชะลูดคือมันอยู่ที่คนเลี้ยงจริงๆมันอยู่ที่คนที่อยู่ด้วยมันอยู่ที่คนคนนั้นดูแลยังไง เออวิธีการง่ายๆเนี่ยดูจากต้นไม้เลยเออเวลาที่เขามีความรู้มากๆหรือว่าเขาศึกษาสิ่งสิ่งนั้นจริงๆนะคะแล้วทีนี้เราก็มาดูซิว่าคนที่เราคบคนที่เราคุยเนี่ยเราศึกษาเขาดีจริงหรือยังนะคะแล้วพอศึกษาแล้วเนี่ยเราเลี้ยงได้ไหมมันถูกโฉลกกับเราไหมเช่นเราพยายามแล้วเราลองศึกษาแล้วแต่เราก็ยังค้นพบ ไม่ได้ เราไม่สามารถค้นหาว่าแล้วก็คือเราไม่สามารถตอบโจทย์กับต้นไม้หรือว่าเราไม่สามารถตอบโจทย์กับคนคนนี้ได้เราพยายามค้นคว้าแล้วว่าต้องทำยังไงกับคนคนนี้ต้องแก้ไขยังไงกับคนคนนี้เราต้องเติมเต็มยังไงคนคนนี้ถึงจะเจริญเติบโตเราต้องเติมเต็มยังไงคนคนนี้ถึงจะมีความสุขเราต้องเติมเต็มยังไงนะคะคนคนนี้ถึงจะถึงจะอยู่กับเราหรือว่าเราต้องเติมเต็มยังไงอ่ะคนคนนี้ถึงจะรักเรานะคะถ้าหากว่าเราทำแล้วมันไม่ตอบโจทย์หรือว่าเราลองทำแล้วมันมันมันไม่ได้แสดงว่า สิ่งที่เราทำอ่ะมันผิดนะคะมันผิดวิธีนะคะหรือไม่งั้นต้นไม้ต้นนี้มันอาจจะไม่เหมาะกับเราหรือว่าคนคนนี้มันอาจจะไม่เหมาะกับเรามันก็มีนะคะที่ว่าคนเราเกิดปีนี้ราศีนี้นะคะไม่เหมาะที่จะเลี้ยงต้นไม้พันธุ์นี้แล้วก็คนนี้ราศีนี้ปีนี้วันนี้นะคะไม่เหมาะที่จะคบกับคนคนนี้เพราะฉะนั้นเนี่ยบางทีเราฝืนไปไม่มีประโยชน์ฝืนไปมันไม่มีอะไรดีขึ้นมามันมีแต่ตายแห้งเฉาตายแห้งเฉามันไม่ได้เจริญเติบโตเหมือนต้นไม้เพราะว่าบางทีเนี่ยเราปลูกต้นไม้อะเราก็ยังงงอยู่ว่าทำไมเราปลูกต้นไม้ชนิดนี้ทำไมมันงอกงามจังทำไมเราปลูกต้นไม้ชนิดนี้ทำไมมีแต่ตายมีแต่เหี่ยวมีแต่เฉาเหมือนกันเลยค่ะเวลาที่เราอยู่กับคนคนนี้ทำไมเรามีความสุขจังทำไมที่เราอยู่กับคนคนนี้ทำไมสบายจังทำไมอยู่กับคนคนนี้แล้วเฮ้ยมันดูทุกอย่างมันดูลื่นไหลนะคะแล้วทำไมอยู่กับคนคนนี้ทำไมมันยากจังทำไมอยู่กับคนนี้ทำไมเอาใจยากทำไมอยู่กับคนคนนี้ทำไมฉันรู้สึกอึดอัดนะคะนั่นแหละค่ะ อ่าไม่ว่าจะทำอะไรก็แล้วแต่กับสิ่งสิ่งนั้น ถ้าเราอยู่กับสิ่งสิ่งนี้เราควรศึกษากับสิ่งสิ่งนี้ตั้งแต่ต้นไป หรือตั้งแต่เส้นผมนะคะยันจดปลายเท้าต้องพยายามศึกษาในทุกๆเรื่องพยายามศึกษาในในในทุกๆอย่างนะคะที่เป็นเขานะคะรวมถึงต้นไม้เหมือนกันเลยนะคะถ้าหากว่าเรารู้ไม่จริงศึกษาได้ไม่จริงต้นไม้ตายแต่ถ้าเกิดว่าพอเราไปศึกษามากๆเฮ้ยต้นไม้มันงามก็เลยเพิ่งเข้าใจว่าอ๋อ บางครั้งเนี่ยเราลืมใส่ใจเราลืมศึกษาศึกษาจริงๆเราใช้แบบปลูกปลูกไปอย่างนั้นแหละอะไรเงี้ยแล้วมันก็ไม่ได้ในอย่างที่เราต้องการปลูกต้นไม้แบบไม่ใส่ใจต้นไม้มันก็ไม่งามมันขาดสารอาหารมันขาดการเติมการเติมเต็มมันก็ไม่สวยในแบบที่เราต้องการพอมันไม่สวยเสร็จปุ๊บเราก็ทิ้งเราก็ขุดทิ้งแล้วก็ไปเอาต้นใหม่มานะแล้วแล้วมันอยู่ที่นิสัยเราเราเป็นคนที่ไม่ไม่เติมเต็มเราไม่ศึกษาเราไม่เปลี่ยนดินคือมันอยู่ที่นิสัยเราด้วยส่วนหนึ่งการที่ต้นไม้มันจะงามหรือว่าคนรักเราจะดีหรือว่าคนรักเราจะไม่ดีเนี่ยบางทีมันอยู่ที่เราด้วยส่วนหนึ่งก็คือเราไม่ดีเราไม่ได้มีนิสัยที่เอาใจใส่ดูแลมันเลยทำให้คนรักของเราอะค่ะมันออกมาตามนั้นคือเราเป็นคนแบบไหนนะคะเราก็จะได้สิ่งนั้นกลับมาถ้าหากว่าเราปลูกต้นไม้แล้วเราไม่ดูแลต้นไม้ต้นไม้ไม่สวยไม่งามไม่ออกลูกไม่ให้เรากินเลยไม่ตอบประโยชน์ไม่ตอบโจทย์เราเลยนะคะแล้วการที่เรามีคนรักการที่เราดูแลคนรัก take care ใส่ใจถามไถ่ห่วงใยดูแลตอบโจทย์แล้วมันคือใช่สำหรับเราเขาก็จะดีกับเราในเมื่อเขาดีกับเราแล้วเนี่ย เราก็จะได้ผลตอบแทนกลับมาไม่ว่าจะเป็นการเจริญหูเจริญตาอาจจะมีการห่วงใยใส่ใจดูแลซึ่งกันและกันเป็นการตอบแทนนะคะเราดีกับเขาเขาดีกับเราเราปลูกต้นไม้เราดูแลต้นไม้ต้นไม้เจริญงอกงามต้นไม้ก็ให้ผลผลิตกับเราแล้วก็สวยงามแล้วก็พอที่จะเชิดหน้าชูตาได้ก็เหมือนกันค่ะถ้าหากว่าเราเป็นคนรักกันแล้วเราไม่สามารถที่จะเชิดหน้าชูตา ให้ไม่สามารถเอามาประดับประดับบ้านได้ไม่สามารถที่อยากจะเอามาปลูกแล้วก็โชว์ได้แสดงว่าต้นไม้ต้นนั้นไม่มีความสำคัญไม่ได้มีค่าพอมากมากมากกับเราแล้วก็เราอาจจะไม่ได้อยากได้ต้นไม้ต้นนั้นพอหรือว่ามันไม่คู่ควรกันในเมื่อเราไม่ใส่ใจแสดงว่าเราไม่รักต้นไม้ต้นนี้เราไม่ได้ชอบเราชอบเป็นบางต้นเราชอบเป็นบางชนิดเราชอบเป็นบางคนเราอยากจะโชว์เป็นบางคนเราอยากจะไฟไฟเป็นบางคนนั่นก็อาจเป็นได้นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยให้ลองศึกษาดูกันแล้วกันว่าสิ่งสิ่งนั้นที่เราหยิบจับมาไม่ว่าจะเป็นต้นไม้หรือว่าเป็นคนน่ะเราชอบมากพอหรือยังถ้าเกิดว่าเราชอบไม่มากพอก็ปล่อยนะปล่อยแล้วก็ลองเปลี่ยนดูหาสิ่งที่ชอบ หาสิ่งที่ใช่หาสิ่งที่เราคิดว่าเราพร้อมที่จะดูแลใส่ใจรดน้ำพรวนดินนะคะเอาใจใส่ take care ดูแลแล้วเราถึงจะได้สิ่งสิ่งที่เราตั้งเป้าไว้นะคะกลับมานะคะขอให้ทุกคนนะคะเจอคนคนนั้นขอให้ทุกคนเจอต้นไม้เจอคนรักในสิ่งที่ชอบขอให้ทุกคนนะคะเจอในสิ่งที่ใฝ่ฝันเมื่อไหร่ที่เราเจอในสิ่งที่เราชอบสิ่งที่เราใฝ่ฝันแล้วเนี่ยเราจะดูแล take care แล้วเราจะประคบประหงมมันอย่างดีขอให้ทุกคนได้เจอสิ่งสิ่งนั้นสวัสดีค่ะ